เรื่องดี ๆ กับปตท.
ปตท.ประกอบธุรกิจก๊าซธรรมชาติอย่างครบวงจร ครอบคลุมตั้งแต่การจัดหาก๊าซธรรมชาติจากแหล่งในประเทศ การนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน และการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว เพื่อรองรับความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติของประเทศที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง รวมถึงจัดจำหน่ายก๊าซธรรมชาติเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้า โรงงานอุตสาหกรรม และเป็นเชื้อเพลิงทางเลือกสำหรับยานยนต์ อีกทั้งการดำเนินธุรกิจโรงแยกก๊าซธรรมชาติ โดยการแยกผลิตภัณฑ์ต่างๆจากก๊าซธรรมชาติ เพื่อนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี นับเป็นการเพิ่มมูลค่าและใช้ก๊าซธรรมชาติที่เป็นทรัพยากรของประเทศให้เกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมทั้งการจำหน่ายก๊าซปิโตรเลียมเหลวเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในภาคครัวเรือน อุตสาหกรรม และขนส่ง ปัจจุบันปตท.มีโรงแยกก๊าซธรรมชาติทั้งหมด 6 โรง ปตท.ยังได้วางโครงข่ายการขนส่งก๊าซธรรมชาติผ่านระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติทั้งบนบกและในทะเล และดำเนินธุรกิจให้บริการงานปฏิบัติการบำรุงรักษาระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติ นอกจากนี้ ปตท.ยังได้ขยายการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับก๊าซธรรมชาติทั้งในประเทศและต่างประเทศ และการพัฒนาธุรกิจใหม่ผ่านบริษัทในกลุ่มปตท.อาทิ ธุรกิจก๊าซธรรมชาติเหลว โดยให้บริการในการรับเรือ จัดเก็บก๊าซธรรมชาติเหลว และแปลงสภาพก๊าซธรรมชาติเหลวเป็นก๊าซธรรมชาติ เพื่อรองรับการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวของประเทศ ผ่านบริษัท PTT LNG จำกัด ธุรกิจระบบท่อจัดจำหน่ายก๊าซธรรมชาติ ผ่านบริษัทปตท.จำหน่ายก๊าซธรรมชาติจำกัด เป็นต้น
ปตท.มุ่งมั่น ตั้งใจ ดูแลสังคม